อายโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับวิดีโอในวันนี้เนี่ยเราเนี่ยก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับทางเกม Roblox เองเนาะกันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Dragon Adventures นั่นเองหรือว่าการประจนภัยของไอ้เจ้าตัวมังกรนั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน ใช่แล้วค่ะก็คืออยากจะบอกเอาไว้นะว่าในส่วนของคลิปเมื่อวานนี้ เป็นการบอกในส่วนของกิจกรรม Galaxy Event นะคะหรือว่าเป็นกิจกรรมในช่วงนี้ที่ใกล้จะจบลงไปเพียงแค่ประมาณ 5 วันเท่านั้น ซึ่งเราเนี่ยก็ไปฟาร์มมาเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็มีในส่วนของพวกไข่ special ในกิจกรรมนี้เนี่ยประมาณ 13 ฟองเห็นจะได้นะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะมาทำการสุ่มหาตัวมังกรกิจกรรมกัน ว่าเราเนี่ยจะได้ตัวที่เราเนี่ยยังไม่มีหรือเปล่า มันจะมีไซเบอร์นี้นะคะ แล้วก็ตัวใหม่เนาะแล้วก็ตัวที่อยากได้ที่สุดก็คือเจ้าตัวมังกรที่มีชื่อว่าโรโบดอนเดี๋ยวเราไปดูในตัวคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่านะคะ ว่าในวันนี้จะสามารถสุ่มได้ตัวมังกรในกิจกรรม Galaxy Event ตัวใหม่ทั้ง 3 ตัวนี้หรือเปล่า เอาล่ะก็ถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเดี๋ยวเราขอไปประเดิมเลยแล้วกันเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ฐานของเราก่อนนะคะ เราจะมีการฟักไข่อยู่ 2 ที่ก็คือในฐานทัพตรงล็อบบี้ใหญ่แล้วก็ในส่วนของตัวทางกิจกรรม Galaxy Event ซึ่งเราเนี่ยก็แบ่งไว้เป็น 2 โซนนะคะ ประมาณ 13 ฟองด้วยกัน เดี๋ยวเรามาประเดิมที่ตรงนี้กันก่อนนะคะ เหมือนจะมีอยู่ประมาณ 10 ฟองเห็นจะได้ เดี๋ยวเรามาประเดิมเลยนะคะสำหรับไข่ฟองแรกเลยเนาะนี่เลย จะเป็นไข่ที่เรียกว่า Super Charged Mecha Egg นะคะ หรือว่าเป็นไข่กิจกรรมในปี 2023 ของทาง Galaxy Event นั่นเองเราสอนวิธีการทำไปแล้วในส่วนของคลิปเมื่อวาน ใครยังไม่ได้ไปดูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อวานนี้ได้ก่อนเลยเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาประเดิมเลยแล้วกันนะคะว่าเราเนี่ยจะได้ตัวไซเบอร์นี้ตัวมังกรตัวอีเวนต์ซึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วก็โรโบดอนนะคะ ตัวโอกาส 1%เท่านั้น แล้วก็นอกนั้นเนี่ยจะเป็นมังกร 4%เดี๋ยวเรามาประเดิมสำหรับรอบแรกเลยแล้วกันนะคะสาธุออกมาเถอะ 1 2 3ในล็อกไซต์โอเค เปิดมาได้ตัวเกลือนะคะ ก็คือตัวนี้เรามีแล้วเรียบร้อย และตัวต่อไปตัวที่ 2 สาธุเธอ ออกมาเธอตัวใหม่เซิร์ฟเวอร์นี้ก็ได้ หรือตัวใหม่ก็ได้ เพียง ในล็อกไซต์อีกตัวหนึ่งเอาแล้วไง เราซ้ำนะคะ ในล็อกไซต์จะเป็นตัวมังกรตัวที่มันคล้ายๆกับตั๊กแตนนะคะ อารมณ์คล้ายๆกับตั๊กแตนก็คือตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราหยิบออกมาให้ดูก่อน แล้วก็เดี๋ยวขอลบตัวที่มันซ้ำไปด้วย อย่างเช่นตัวนี้เอาออกไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง เราลบไปนะคะ โอเค เราช่องกระเป๋าเต็มนี่จะเป็นตัวนี้นะสำหรับตัวเนล็อกไซด์นะค้นพบได้จากโซนที่มันเป็น Toxic Wasteland นะ ถ้าจะไม่ผิดเจ้าตัวมังกรตัวนี้ เพื่อไม่ให้ลกอันนี้สักหน่อย มาดูต่อไปนะคะ ผ่านไป 2 ฟอง รอบที่ 3 นะคะ 1 2 3 ฮะ จริงปะเนี่ย โรโบดอนเฮ้ยทุกคน What has Robodon Legendary Oh my god ถามจริง คนอย่างเราได้นี่นะ Oh my god มังกรตัว 1%ที่หาได้ยากที่สุดในกิจกรรม Galaxy Event ตกมาเป็นของเราเรียบร้อยนะคะ โอ้ตื่นเต้นมาก พระเจ้าได้ยังไงวะเนี่ย1%สุ่มรอบที่ 3 คือได้เลยงั้นอีกรอบนึงละกันนะ อีกฟองหนึ่งหนึ่งสองสาม เนล็อกไซด์ก็เราใช้ดวงไปหมดแล้วนะคะ ในวันนี้ได้โรโบดอนมานะเมื่อกี้เราได้เนล็อกไซด์ก็คือตัวซ้ำตัวนี้ใช่ไหมเนล็อกไซด์อ่ะเดี๋ยวเราจะลบตัวนี้ไป โอเค delete ไปเลยแล้วเนล็อกไซด์โรโบดอนตัวเมื่อกี้อยู่ไหน เราไม่ได้ลบไปใช่ไหมอยู่ไหนเอ่ยโรโบดอนอยู่นี่เนาะเราสามารถล็อกได้ไหมเนี่ยล็อกแบบอย่าลบทิ้งนะเผื่อเราลบทิ้งนี่คือซวยนะเนี่ยทุกคนเราได้โรโบดอนมาตัวหนึ่งนะคะงั้นไข่ฟองที่เหลือเนี่ยก็จะยังขาดไซเบอร์นี้กับอีกตัวละครมังกรตัวหนึ่งที่เป็นตัวใหม่นะซึ่งจำชื่อไม่ได้ออกมารัวจริงๆนะคะสำหรับมังกรตัวนี้คราวนี้เราชิลละชิลแบบชิลมากเอาละฮะในล็อกไซด์เราจะ delete ทิ้งไปเลยปาสุ่มไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าเราได้มังกรตัวที่หายากที่สุดในฟองนี้เลยนะคะก็คือโรโบดอนเราจะรอมันเติบโตไปเรื่อยๆนะคะอยากเห็นของจริงมากเลยอะ Oh my god เนล็อกไซด์อีกตัวนึงเหรอเนี่ยทำไมมันได้แต่ตัวนี้วะเนี่ยทุกคนโอกาสออกเปอร์เซ็นต์น่าจะเยอะมากเลยสำหรับตัวนี้ไหนเอ่ยเนล็อกไซด์ตัวนี้นะคะเอาล่ะอุ้ยแต่สีดูเหมือนจะสวยนะในตัวนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลบทิ้งไปละกันเรียบร้อยฮะสุ่มชิวๆแล้วก็ยังมีอีก3ฟองนะคะอยู่ที่โซนกิจกรรม Galaxy Event ไปเวนิสนะคะเวนิสจะเป็นตัวบินเร็วซึ่งเราก็มีตัวมังกรตัวนี้แล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งเราก็จะชิลเหมือนกันแล้วก็ยังขาดไซเบอร์นี้กับตัวใหม่มาดูกันนะคะว่าอีก3ฟองจะได้หรือเปล่า1 2 3เนกล็อกไซด์ <laughs> เนล็อกไซด์ออกรัวๆแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเอาล่ะ delete ไปเลยนะเนล็อกไซด์ขาดอีกประมาณ5ฟองสุดท้ายนะคะดูซิว่าจะได้หรือเปล่า1 2 3อุ้ยเนล็อกไซด์เหมือนเดิมจริงเฮ้ยออกง่ายจริงคะตัวเนล็อกไซด์นะตัวนี้มันคือตัวอะไรอะเราจำไม่ได้แล้วฮะไอ้มังกรตัวนี้เราไม่มั่นใจว่าเราเคยมีหรือเปล่านะอันนี้นะตัวเดียวกันปะไม่ใช่แล้วมังกรที่เราได้เมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ยอยู่ตรงนี่อ่ะเดี๋ยวเราจะ delete ทิ้งไปแล้วก็มาดูตัวสุดท้ายในโลกนี้กันนะคะว่าจะได้ไซเบอร์นี้แล้วก็เซอร์ทัสหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าสาธุยังขาดอีก2ตัวนี้1 2 3เวนิสฮะโอเคออกมาเป็นเวนิสไม่เป็นไรค่ะทุกคนเอาละ delete ทิ้งไปเลยคราวนี้จะยังขาดมังกรอีกประมาณ2ตัวที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราไปอีก3ฟองที่เหลือสี่ก็เดี๋ยวเราไปดูที่โซน Galaxy Event นะคะว่าเราเนี่ยจะสามารถสุ่มได้อีก2ตัวสุดท้ายหรือเปล่านะคะมันเป็นตัวละครมังกรตัวใหม่ที่อยู่ในโซนกิจกรรม Galaxy Event เดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปยังตรงโซนกิจกรรมแล้วก็ไปลองสุ่มอีก3ฟองที่เหลือมาดูกันนะคะว่าไอ้3ฟองที่เหลือตรงนี้เนี่ยเราจะได้มังกรกิจกรรมอีก2ตัวที่ขาดหายไปหรือเปล่านั่นเอง
1 hour later.
เอาละค่ะเราก็กลับมายังโซน Galaxy Event เป็นที่เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปยังตรงใจกลางเมืองเลยนะว่า อันนี้คือตัวอะไรอะมังกรตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราจะไปยังตรงใจกลางเมืองนะคะ เพื่อไปสุ่มไข่หรือไปฟักไข่ตรงนี้ ซึ่งมันก็สามารถเข้ามายังตรงใจกลางตรงนี้ได้นะคะ เพื่อมาตรงนี้เลย นี่ Egg Infuser นะคะ ทุกคนมาได้เลยนะ แบบตรงใจกลางปล่องภูเขาไฟเลยนะ เรามาลองสุ่มไข่อีกประมาณ 3 ฟองที่เหลือนะ เพราะว่าเราก็ได้ทำการเก็บในส่วนของอัญมณีสีเขียวเอาไว้ตรงนี้อีกด้วยเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะคะ ว่าเราจะได้ไซเบอร์นี้กับตัวอื่นๆหรือเปล่าเดี๋ยวนะมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับฟองแรก Super Charged Mecha Egg ขอร้องเถอะ เอาละนะ หนึ่ง สอง สาม เวนิสฮะ เปิดมาประเดิมตัวแรกเป็นเวนิสนะคะทุกคน โอ้โห สามลองสุดท้ายที่เหลือเราจะได้ไหมเดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะทุกคนทำไม 4%มันออกยากกว่า 1%อีกวะเนี่ย เราอยู่ไหนน่ะไอเซเบอร์นิสเมื่อกี้เหมือนเราจะได้เวนิสไหมใช่ไหมนี่เวนิสเราพิงเรียบร้อยฮะ แล้วก็มาดู 2 ฟองสุดท้ายก็คือตรงนั้นแล้วก็อันนั้นนะคะอีกอันนึงหนึ่ง สองสาม เนกล็อกไซนะคะ อีกตัวหนึ่งพระเจ้า สาธุ โอมโอมโอมจงออกมานะคะไอตัวสองตัวที่เหลือที่เรายังไม่มีหนึ่ง สอง สาม โหในล็อกไซฮะ สรุปก็คือว่าไอ้เจ้าตัวมังกรที่เราได้มาเนี่ย4%ไม่ออกเลยนะคะ ออกแค่ 1%ตัวเดียวนั่นก็คือโรโบดอนนั่นเองนะคะ ตัวที่หายากที่สุด มันก็ดีใจนะ ดีใจมากๆที่ได้ตัวนี้มาแล้วนะคะ ในที่สุดแต่ว่า 4%ที่เหลือก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกัน แล้วก็อยากเห็นตัวโรโบดอนตัวจริงเหมือนกันนะ ตัวนี้คือตัวอะไรอะ ไซบอร์ก อันนี้คือตัวอะไร ใช่ตัวใหม่ปะตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยคุ้นชินเลยเหมือนกันแต่มันเท่มาก แล้วก็ในส่วนของไซเบอร์เวนิสเนี่ยเราไปลองดูมานะคะ มันเหมือนจะเป็นตัวเวนิสเนี่ยแหละ ที่เป็นฉบับของไซบอร์กหรือว่าติดตามหุ่นยนต์นะ อารมณ์คล้ายๆกับก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราก็อยากสุ่มได้เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือไซเบอร์นิสตัวนี้เท่จริงนะตัวนี้นะ เอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยจะทำการฟักไข่นะคะ ในส่วนของไอ้เจ้าตัวโรโบดอนนะจนกว่าตัวมันจะโตเต็มที่ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้าตัวโรโบดอนเนี่ยพอมาอยู่ในตัวมังกรตัวเต็มไปจริง ๆ พอมันโตเต็มที่แล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เห็นแค่บอสที่เราไปตีมาเมื่อวานก็คือมันเท่มากนะ คราวนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าไอ้โรโบดอนระดับ Legendary ที่เราสุ่มได้มาเนี่ยจะหน้าตาตัวโตเต็มวัยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้มันอายุเท่าไหร่แล้วสำหรับโรโบดอน เหมือนจะอายุประมาณเข้าสู่ช่วง 9%เองนะคะอ่ะก็อาจจะต้องรอประมาณ 1 ชั่วโมง 44 นาทีจนกว่ามันจะตัวโตเต็มที่ งั้นเดี๋ยวเรามารอดูสักพักหนึ่งแล้วกันเนาะว่าไอ้เจ้าตัวมังกรตัวโรโบดอนเนี่ยมันจะมีในส่วนของลักษณะยังไงกันบ้างนะคะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราเนี่ยได้มาจากในส่วนของกิจกรรม Galaxy Event ตัว 1%ที่หายากที่สุดนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันสักครู่หนึ่งแล้วกันนะคะทุกคน เอาล่ะทุกคนนะคะ ก็หลังจากที่ไปทำการฟาร์มอะไรมาหลายชั่วโมงมากๆนะคะ ซึ่งในตอนนี้ก็ไอ้เจ้าตัวโรโบดอนก็จะเข้าสู่ในส่วนของร่างตัวโตเต็มวัยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาประเดิมร่างตัวโตเต็มวัยของโรโบดอนกันเลยนะ อันนี้คือจะเป็นร่างตัวโตเต็มที่นะคะ บอกเลยว่าไอ้โรโบดอนเนี่ยมันเป็นมังกรที่โคตรจะเท่นะคะ ทุกคน ให้อารมณ์คล้ายกับลาดิดอนนะ แต่ว่ามันจะมีในส่วนของพวกแบบเทคโนโลยีอยู่ในตัวนี้นะคะ แล้วมันคือเท่ม มากๆ เห็นสีที่เราได้มาคือสีมันจะออกเป็นเชิงแบบแนวนี้นะคะ มันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ หรือว่ามันอาจจะดูไม่สวยในตอนนี้นะคะ เราก็เลยไปประเดิมโดยการไปซื้อน้ำยามา ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาให้ไอ้เจ้าตัวโรโบดอนเนี่ยมันกินนั่นเองฮะ น้ำยาอันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ในช่วงกิจกรรมนี้เท่านั้นนะคะ ไปที่ร้านค้า shop ได้เลย มันจะมีขายน้ำยา potion อันนี้อยู่ นั่นก็คือน้ำยาที่มีชื่อว่า Cyber Team Potion นั่นเอง ก็คือจะเปลี่ยนสีเป็นสี Ivy Moonlock แล้วก็ Toxin นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาประเดิมเลย หนึ่ง สอง สาม use นี่บอกเลยนะคะว่านี่เป็นสี original ของโรโบดอน โคตรเท่ ดูจะเท่ไปไหนครับเนี่ย Oh my gosh แล้วคือเราแบบรู้สึกว่าสีที่เป็นแบบ original อ่ะ คือมันสวยมากๆแล้วนะคะ ของตัวมังกรทุกตัวเลยในแบบนี้ คือจะให้มาดูเนาะ เป็นในส่วนของโรโบดอนที่เราได้มา นี่คือสี original ของมันนะคะโคตรเท่ นี่ร่างกายก็คือจะเป็นแบบสีนีออน มีเป็นแบบพวกเทคโนโลยีไซบอร์กติดตัว นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปฟาร์มมาเพิ่มเติมนะคะ โดยการใส่ไอ้เจ้าตัวไข่ทั้ง 4 ฟองเนี่ย ของไอ้เจ้าตัวไข่ Supercharged Mecha Egg เราจะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเราจะมาสุ่มอีกสัก 4 รอบนะคะ ดูซิว่าจะได้ไซเบอร์นี้กับเซอร์ทอสหรือเปล่าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาประเดิมเลยละกันนะคะหนึ่ง สอง สาม เปิดมาเป็นเวนี้นะคะ โอเค ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราใส่เพิ่ม บอกเลยว่าไอ้ Supercharged Egg เนี่ยคือเรามีเยอะมาก เอาละเมื่อกี้เหมือนเราจะได้เวนิสมาถูกไหมเรามาลบเวนิสกันก่อนดีกว่าฮะ เอาล่ะหนึ่ง สอง สาม เนล็อกไซด์อยู่นะคะ 4%ตัว epic เนี่ยมันจะเป็นตัว 4%ทั้งหมดเลยนะคะทุกคน เอาล่ะเนล็อกไซด์ delete delete เรียบร้อย ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่ 3 สาธุเธอเนล็อกไซด์กับเซอร์ทอสหนึ่ง สอง สามยังเน็กล็อกไซด์อยู่นะคะสำหรับตัวนี้ แล้วมาพูดถึงตัวละครมังกรตัวสุดท้ายที่เราจะสุ่มได้กันดีกว่า เอาล่ะหนึ่ง สอง เราจะหลับตานะคะทุกคน ทุกคนอาจจะเห็นนะแต่เราไม่เห็น เอาล่ะหนึ่ง สอง สามเอาล่ะ ตอนนี้เราไม่รู้นะคะว่ามันคือมังกรตัวอะไร เพราะฉะนั้นเราจะไปดูในช่องกระเป๋า เอ้ย กดผิด My Dragon ที่เราสุ่มได้มาก่อนหน้านี้ ตัวนี้เหรอ โอ้ได้เวนี้แท้ตัวนี้นะคะ โอเค เอาล่ะ ในส่วนของมังกรที่เราได้มาเนี่ยเหมือนจะมีแค่โรโบดอนนะคะ ที่เป็นตัวมังกร นอกนั้นก็คือเรามีหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็อาจจะฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ 2 ตัวนี้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รีวิวเนาะ แต่ว่าถ้ากลับมาอีกทีก็อาจจะมีรีวิวเล็กๆ น้อยๆบ้างนะคะของไอ้เจ้าตัวกิจกรรม ในส่วนของ Galaxy Event นั่นเอง เพราะว่าเราได้มังกรโรโบดอนมาแล้วเรียบร้อยนะคะ คือเรียกว่า Mission Complete เลย ส่วนมังกรที่เรายังไม่ได้ 2 ตัวเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของ เซอร์ทอสนะคะ3%และไซเบอร์นี้เนี่ย6%บอกเลยว่าไอ้2ตัวนี้เนี่ยออกยากกว่าโรโบดอนซะอีกนะคะ โอเค ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยใครที่อยากจะได้มังกรโรโบดอนเซอร์ทอสและไซเบอร์เวนิสก็คือจะสามารถมาเล่นในช่วงกิจกรรม Galaxy Event ได้เพียงแค่ประมาณ 5 หรือ 6 วันเนี่ยแหละทุกคนนะ ก็ใครที่จะมาเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ map เอาไว้ที่ใต้ description ละกันนะคะรีบมาเล่นกันเยอะๆเนาะส่วนวันนี้ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อน เอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม